สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ จำหน่ายสินค้าหลุดจำนำและงานมือหนึ่ง ให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าหากไม่ระบุว่างานมือหนึ่ง หมายถึงงานหลุดจำนำที่ผ่านการชุบล้างสะอาดก่อนจัดส่งค่ะ การสั่งซื้อสินค้าให้ capture ภาพสินค้าที่สนใจ ทักเข้ามาที่ ไลน์ Official ของร้านค้า เพิ่มเพื่อนกับ ไลน์ Official ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ แอท ไซน์ สี่สองหนึ่ง เอช เค จี เอช ไอ ค่ะ เมื่อเริ่มเป็นเพื่อนกับร้านค้าจะมีข้อความต้อนรับแสดงเงื่อนไขการสั่งซื้อค่ะ ทางร้านจะลงคลิปสั้นสลับกับคลิปบรรยายสเปคและราคาเพื่อจำหน่าย หากคุณลูกค้าถูกใจในสินค้าสามารถทักเข้ามาก่อนได้เลย จำหน่ายราคาเดียวกับที่บรรยายขายลงใน YouTube ค่ะ สินค้าชิ้นแรกสร้อยคอใบโคเวอร์ ประดับพลอยหลากสี เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดหนึ่งสาม กรัม ประดับใบโคเวอร์ขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซน ทั้งหมด สิบ จุด สายยาว สิบเก้า นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว หนึ่ง นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้จำหน่ายแล้วนะคะ ส่วนที่ประดับใบโคเวอร์ สี่แฉก เป็นธรรมชาติทั้งหมด ประกอบด้วยเปลือกมุก มาลาไคต์ คดไม้สัก นิลและปะการังค่ะ เป็นงานสวยที่ดูสดใส หน้าใหญ่ใส่ขึ้นคอแล้วดูเด่นสะดุดตาค่ะ งานสวยเป็นงานที่ทำล้อกับงานแบรนด์ของแวนคลีฟ หน้างานดูทันสมัยประดับด้วยทองบางๆ ทองไม่หนาดูไม่ล่อตาอันตรายค่ะ ต่างหูเพชรประกบตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดเก้า กรัม ประดับเพชรเหลี่ยมปรินเซส เพชรมาคี เพชรทรงลูกแพร เพชรเหลี่ยมแชปเปอร์ และเพชรทรงกลมรวม สามจุดหกแปด กะรัต หน้างานขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง คูณสูง สองจุดเก้า เซน แป้นฐานกว้างกระชับใบหู ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท เป็นงานสวยที่ได้รับความนิยมในยุคนี้ โดยนำเพชรแฟนซีมาประกบดูหลอกตาเหมือนเพชรทรงลูกแพรเม็ดใหญ่ค่ะ งานชิ้นนี้เพชรขาว โดยรอบล้อมด้วยเพชรทรงมาคี งานหรูดูแพงเกินราคาค่ะ จี้เพชร เรือนทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนัก สามจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร หก เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่ง คูณสูง ศูนย์จุดเก้า เซน ขั้วจี้กว้าง สี่จุดห้า มิล ราคา สองหมื่นสาม พันห้าร้อย บาท เป็นงานเพชรสวยขาวเล่นไฟและเพชรเม็ดใหญ่ขนาด สิบสาม ตังกว่า ขั้วจี้ขนาดใหญ่ถึง สี่จุดห้า มิลใส่กับโชเกอร์ก็ได้ค่ะ สร้อยข้อมือพลอยสามสีคั่นเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสี่ กรัม พลอยประกอบด้วย ทับทิม ไพลิน และมรกตพร้อมใบเซอร์ ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดสาม เซน ยาว สิบเจ็ด เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นงานที่ได้พลอยสามชนิด เจียระไนทรงสี่เหลี่ยมฝังแบบล็อกไร้หนาม โดยทับทิมและไพลินเป็นของสยาม ส่วนมรกตเป็นมรกตแซมเบียค่ะ สีพลอยชัดสวยสดใส เหมาะสำหรับท่านที่ชอบพลอยสดๆ ใส่แล้วดูมีชีวิตชีวาค่ะ ตัวเรือนมาแบบทองหนาๆ ทองหนักถึง สิบสี่ กรัม หนักเกือบ หนึ่ง บาทค่ะ สำหรับท่านที่รู้สึกว่ายาวไปสามารถสั่งตัดสั้นได้ค่ะ ต่างหูนพเก้า เรือนทอง สิบสี่ เค หน้าเงินหนัก หกจุดสองหก กรัม ประดับพลอยล้วน งานชิ้นนี้สีขาวที่เห็นไม่ใช่เพชรนะคะ เป็นเพทายหรือพลอยขาวค่ะ ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสาม เซน ราคา สองหมื่นสามพัน บาท เป็นงานนพเก้าทรงพุ่มที่นำเพทายมาเจียระไนทรงกลมเหลี่ยมเพชร ใช้แทนเสมอเหมือนเป็นเพชรค่ะ หน้างานขนาดใหญ่กำลังดี เหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชมนพเก้า อยากหาต่างหูนพเก้าสักคู่ ใส่เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับผู้ครอบครองค่ะ นพเก้าหรือนพรัตน์เป็นงานที่ได้รับความนิยมด้วยความสวยสดใสของอัญมณีเก้าชนิดที่ประกอบรวมกันค่ะ สร้อยข้อมือเพชรรอบวง เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก สิบสี่จุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชร สามสิบหก เม็ด รวม สอง กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดห้า เซน ยาว สิบหกจุดสอง เซน ระบบล็อกสองชั้นแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกอ้อมใต้ท้องเรือน ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานเมืองนอกค่ะ เพชรน้ำประมาณ เก้าสิบห้า และมีตำหนิขาวในบางเม็ดค่ะ ต่างประเทศนิยมทองเปอร์เซ็นต์ไม่สูงนัก ทอง สิบสี่ เค คือ ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเพชรที่งานเมืองนอกนิยมก็จะเป็นเพชรที่มีตำหนิบ้าง เพื่อให้รู้ว่าเป็นงานธรรมชาติค่ะ ชิ้นนี้ได้เพชรเม็ดใหญ่ เม็ดละ ห้า ตังเศษ งานดีไซน์แบบฝังสอดตลอดรอบเส้น ได้เพชรเยอะรวมถึง สอง กะรัต และตัวเรือนมาแบบทองหนักๆค่ะ ทองถึง สิบสี่จุดหนึ่ง กรัม เกือบ หนึ่ง บาท ใส่ประดับข้อมือดูสวยหรู ดูไฮเพราะเพชรเยอะค่ะ งานดีไซน์สวยดูไม่จำเจ แถบล็อกอ้อมใต้ท้องเรือนตอก สิบสี่ เค ค่ะ แหวนบลูโทปาส บ่าเพชรมาคี เรือนปาหะยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พาราเดียม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนัก สามจุดเก้า กรัม ประดับเพชรทรงมาคี หก เม็ด รวม สามสิบ ตังค์ หน้าพลอยสูง ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ได้บลูโทปาสเนื้อกระจ่างใส สำหรับท่านที่ถูกโฉลกกับพลอยสีฟ้า ชิ้นนี้พลอยสวยเล่นไฟ และบ่านำเพชรแฟนซีเจียระไนทรงมาคี ประดับฝั่งละ สาม เม็ด งานดูเรียบๆแต่มีดีไซน์สวยเก๋ที่ดูแล้วไม่ธรรมดาค่ะ ปาหะมีส่วนประกอบของเงินผสมทอง ชิ้นนี้มีทอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพาราเดียม คือแร่ที่มีคุณสมบัติคล้ายแพลทินัม ช่วยให้วัสดุมีความขาว ดูผิวเผินชิ้นนี้เหมือนงาน สิบแปด เค ค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการปรับไซส์เพิ่ม ทองที่ใส่เพิ่มเข้าไปเป็น สิบแปด เค ขาวนะคะ ไซส์ละ สี่ร้อย บาท ลดขนาดแหวนให้ฟรีค่ะ ชิ้นสุดท้าย สร้อยข้อมือเปลือกมุกตุ้งติ้ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สองจุดหนึ่งเก้า กรัม ประดับเปลือกมุกขนาดกว้าง ศูนย์จุดเก้า คูณสูง ศูนย์จุดแปด เซน ประดับทั้งหมด ห้า จุด สายยาว ยี่สิบ เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานทองไม่หนักแต่ขายดีไซน์ค่ะ ใส่แล้วดูสวยหรูลุคเจ้าหญิง มีตัวตะขอให้เลือกเกี่ยวปรับระดับตามความยาวที่ต้องการ ความมันวาวของมุกคือเสน่ห์ที่แตกต่างจากอัญมณีชนิดอื่นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ